ทุกคนคะวันนี้ค่ะนุ้ยยืนอยู่ที่นุ้ยพระนครฟอร์ดเกษตรนวมินทร์ค่ะ วันนี้ค่ะนุ้ยจะพามาชมตัวดีเซลค่ะ เป็นตัว แรพเตอร์ ค่ะ ออกแบบใหม่ล่าสุดเลยค่ะ ตัวของ Next Gen แรพเตอร์ ค่ะ ติดตามชมกันเลยค่ะ ทุกคนคะคันนี้ค่ะดีไซน์แบบว่าใหม่ล่าสุดเลยค่ะจาก แรพเตอร์ ของเราค่ะ ตัวนี้ค่ะเป็นกระจังหน้าค่ะ คุณลูกค้าสังเกตดูค่ะ เป็นตะข่ายแบบใหญ่เลยค่ะ เพื่อที่จะให้หม้อน้ำค่ะระบายความร้อนได้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ เพราะว่าเป็นเครื่องยนต์ที่แรงและทรงพลังมากๆค่ะก็อาดีไซน์ออกมานะคะ ให้กล้อง สามร้อยหกสิบ องศามองเห็นได้ชัดเจนนั่นเองค่ะ ตัวนี้ค่ะยังออกแบบค่ะอ้วนมนค่ะ ให้เข้ากับการใช้งานออฟโรดนั่นเองค่ะ ตัวไฟของเราค่ะเป็นไฟ Performance ค่ะ แอล อี ดี ค่ะ เปิดปิดอัจฉริยะเลยค่ะ คุณลูกค้า ไม่ว่าคุณลูกค้าเวลารถสวนกันค่ะ ก็จะปิดดวงที่ปีแยงตาอัตโนมัตินั่นเองค่ะ แต่ว่าบางส่วนก็ยังเปิดอยู่นะคะ บางส่วนที่มีความมืดก็ยังจะสามารถทำงานได้นั่นเองค่ะ ตัวนี้ค่ะคุณลูกค้า คุณลูกค้าเห็นไฟตัวนี้ไหมคะ เวลาถ้าสมมุติว่าเราเปิดไฟเลี้ยวด้านใดด้านหนึ่งค่ะ ตัวไฟตัวนี้ก็สว่างขึ้นนั่นเองค่ะ เราจะได้มองเห็นฝั่งที่เราจะเลี้ยวได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหลุมค่ะ หรือว่ามีตัวอะไรวิ่งมาเราก็จะสามารถมองเห็นได้เร็วกว่าคนอื่นนั่นเองค่ะ ตัวนี้เลยค่ะ คุณลูกค้านุ้ยพามาดูตัวล้อค่ะ ตัวนี้ค่ะเราเปลี่ยนใหม่ค่ะ เป็นแบบสไตล์แบบวัยรุ่นหน่อยค่ะ ตัวนี้ใช้ยางค่ะโตโยต้าเลยค่ะ เป็นแม็กของแวมไพร์ค่ะ ตัวนี้แข็งแรงทนทานค่ะ อันนี้เป็นความชื่นชอบของแต่ละบุคคลค่ะ ตัวโช้คค่ะ ตัวนี้ค่ะ เป็นของฟ็อกค่ะ ตัวนี้ค่ะเป็นไลท์วาล์วนั่นเองค่ะ ควบคุมด้วยไฟฟ้าค่ะทุกคน ควบคุมด้วยไฟฟ้าทำหน้าที่อะไรตัวนี้ค่ะ สามารถปรับความหน่วงค่ะ ได้ถึง ห้าร้อย ครั้งต่อวินาทีเลยค่ะ ฉะนั้นแล้วนะคะในการช่วงล่างและก็การ อัพโช้คค่ะ ตัวนี้ก็จะทำงานได้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ เหมาะสำหรับตัวออฟโรดเลยค่ะ ตัวแรกด้านบนค่ะ คุณลูกค้าเป็นแบบเรียบนั่นเองค่ะ เป็นแบบแนบค่ะ ตัวนี้จะไม่เพิ่มความสูงขึ้นมา คุณลูกค้าสังเกตดูนะคะ ตัวนี้ค่ะจะมีล็อกค่ะ จะมีตัวล็อกอยู่ตัวข้างๆเนี่ยค่ะ สามารถ ล็อกเข้าไปได้เลยนะคะ คุณลูกค้าสามารถล็อกเข้าไปสำหรับตัวที่ติดตั้งเพิ่มเติมค่ะ ตัวนี้จะใช้งานง่าย แล้วก็เวลาเราล็อกค่ะจะมั่นคงมากๆเลยค่ะ ดีไซน์ใหม่ล่าสุดจาก Hummer เลยค่ะ ตัวนี้ค่ะเป็นสีเทาค่ะ สีเทาแลมโบนั่นเองค่ะ โดดเด่นนะคะ เพราะว่าตัวถังตัวสีของเราค่ะ ในการพ่นค่ะพ่นตัวตัวพื้นค่ะพ่นตัวสีจริงแล้วก็ตัวเคลือบค่ะ ในที่เดียวกันเลย แล้วก็หลังจากนั้นก็ไปอบค่ะคุณลูกค้า ฉะนั้นแล้วคุณลูกค้าสังเกตเลยค่ะ ตัวนี้สีจะเงามากๆเลยค่ะ ดูนะคะเราจะเดินไปส่องตัวหน้าเราค่ะ ก็ยังเห็นตัวสีรถเห็นหน้าเราได้อย่างชัดเจนนั่นเองค่ะ ตัวนี้ค่ะดีไซน์ใหม่ล่าสุดเลยค่ะ ตัวนี้เป็นตัวดีเซลค่ะ ตัวขุมพลัง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าเลยค่ะ ตัวนี้แรงมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวนุ้ยจะพาดูภายในนะคะว่าภายในของเราจะหรูหราขนาดไหนค่ะ ทุกคนคะเรามาดูภายในตัวรถคัน แรพเตอร์ ของเราค่ะว่าตัวนี้ดีไซน์ล้ำสมัยสุดๆค่ะ แต่งทุกอย่างด้วยส้มตัดดำค่ะ คุณลูกค้าเป็นให้ออกสปอร์ตเร้าใจนั่นเองค่ะ โอเคค่ะ คุณลูกค้าตัวนี้ค่ะ จะเป็นมุมด้านหน้ากล้องตัวรถค่ะ ไม่ว่าคุณลูกค้าจะขึ้นเนินค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นตานกค่ะ เวลาเราจะได้มองเห็นว่าตัวมันมีหลุมไหมสะพานที่เราขึ้นไปค่ะ มันทางมันแคบเท่าไหร่ค่ะ เราก็จะสามารถดูได้จากกล้องหน้ารถทั้งหมดเลยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ คุณลูกค้า เวลาเราจะลงเขาอะค่ะ เราใช้ตัวนี้เลยนะคะ กดเลยค่ะ ทุกอย่างจะระบบจะควบคุมอัตโนมัติค่ะ ให้เราลงจากเขานะคะ หรือว่าลงจากที่มันลาดชันนะคะ ได้อย่างปลอดภัยเพิ่มมากยิ่งขึ้นค่ะ ไม่ว่าคุณลูกค้าจะขับรถเก่งไหมหรือว่าพี่ผู้หญิงนะคะที่ต้องการควบคุมรถลงโดยแบบฉุกเฉินอย่างเงี้ยสามารถทำได้ค่ะ ถ้าสมมติอยากจะใช้ diff lock ค่ะ ให้ล้อทั้งสองค่ะ มันหมุนเท่ากันนั่นเองไม่ต้องหมุนฟรีค่ะ ตัวนี้ก็สามารถทำได้เลย คุณลูกค้าสามารถเข้าค่ะเข้าโหมดตัว โฟร์ wheel ค่ะ ได้ตัวฟังก์ชันตัวนี้ค่ะ โหมดอัตโนมัติค่ะ สามารถกดเข้าเลยโดยไม่ต้องกดหมุนตัวนี้ค่ะ เข้าตัวนี้ได้เลยค่ะ อัตโนมัติให้ทุกอย่างควบคุมได้ดั่งใจรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ โอเคค่ะ ตัวนี้เข้ามาโหมดนะคะ การปรับเปลี่ยนค่ะ โหมดปกติค่ะ โหมดสปอร์ตสามารถใช้งานได้ค่ะ ถนนลื่นค่ะ ไม่คนลูกค้าขับรถอยู่ค่ะ แล้วฝนตกค่ะ สามารถปรับมาเป็นโหมดนี้ได้เลยค่ะ ได้ความเร็วไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ ค่ะ สามารถปรับได้เลยค่ะ ตัวนี้ค่ะ ไม่ใช่ full time ค่ะ เป็นตัว part time ค่ะ คุณลูกค้าสามารถปรับเปลี่ยนได้ ไม่ใช่ four wheel ตลอดค่ะ ตัวนี้ที่เพิ่มเข้ามาค่ะ โคลนล่องค่ะ ทุกอย่างจะเปลี่ยนเป็นโหมดออฟโรดทั้งหมดเลยนะคะ โอเคนะคะ กล้องก็จะทำงานค่ะคุณลูกค้า ถ้าสมมติเราอยากลุยโคลนค่ะ ตัวนี้ค่ะ ลุยน้ำได้ถึงประมาณ แปดสิบ มิลลิเมตรค่ะ หรือว่าประมาณช่วงล้อของเราค่ะ ก็ประมาณครึ่งล้อนั่นเองค่ะทุกคน ถ้านุ้ยแนะนำนะคะ ถ้าสมมติว่าคุณลูกค้าอยากจะ ลุยน้ำค่ะ ต้องตรวจเส้นทางก่อนนะคะว่าน้ำตอนนี้ลุยได้เท่าไหร่ เนี่ยค่ะไต่โขดหินค่ะ ทุกอย่างจะเปลี่ยนไปทั้งหมดเลยค่ะ คุณลูกค้าตัวนี้จะใช้โหมด Diff Lock ค่ะ Diff Lock ด้านหลังค่ะของตัวรถไม่ให้รถขยับจากด้านหลังนั่นเองค่ะ หมวดบาห้านะคะ ตัวนี้ค่ะ สิ่งที่นุ้ยชื่นชอบมากๆเลยค่ะ หมวดบาห้าก็คือเสียงที่ทรงพลังมากๆนะคะ เสียงสำหรับตัวท่อไอเสียค่ะ ก็ให้อารมณ์แบบเร้าใจนะคะในการขับขี่เพิ่มมากยิ่งขึ้นค่ะ โอเคค่ะ ตัวนี้ค่ะ เราเพิ่ม Paddle Shift เข้าไปค่ะ เพื่อที่จะเร่งความเร็วด้วยมือของเราค่ะสำหรับคนที่ชื่นชอบในการขับรถเร็วและแรงนั่นเองค่ะ เพราะว่าตัวนี้ค่ะสามารถเร่งได้ดั่งใจเลยค่ะ ก็เพิ่มอารมณ์ความเร้าใจในการขับขี่ค่ะ ไม่ว่าคุณลูกค้าจะไปทางไกลค่ะ สามารถเล่นตัวนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็ระบบต่างๆค่ะ จากโหมดป้องกันอุบัติเหตุค่ะ หรือการเบรกรถอัตโนมัติ ป้องกันให้เลนอยู่ในคงที่ค่ะ บางทีเราไม่ต้องจับพวงมาลัยก็ได้ค่ะ แต่ว่าเพื่อความปลอดภัยค่ะ เราก็ต้องจับไว้ค่ะ <laughs> โอเคค่ะ ตัวนี้ค่ะทุกคนเราจะมาดูตัวปุ่มเปิดค่ะ อันนี้เปิดนะคะ กดค้างค่ะ ตัว roller shutter ค่ะ ก็จะเปิดขึ้นมานั่นเองค่ะ อันนี้ก็คือปิดค่ะ จากได้จากตัวนี้ค่ะ อันนี้เปิดไฟแล้วก็ปิดไฟค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกตัวหนึ่งค่ะ ที่สามารถเปิดได้ถ้ารีโมทหมดนะคะ ทุกคนตามนี้มาเลยค่ะ ตัวนี้ค่ะทุกคนกดปุ่มตัวนี้จากตัวนี้ค่ะ แล้วก็กดค้างได้เลยค่ะ ก็จะเปิดขึ้นนะคะ ไฟก็จะทำงานอัตโนมัตินั่นเองค่ะทุกคน ทุกคนเห็นไฟด้านด้านตัวนี้ไหมคะ ก็จะมีไฟให้ค่ะ มีช่องเก็บของขนาดใหญ่เลยค่ะ ก็กระบะท้ายของเราค่ะ คุณลูกค้าดูนี่ค่ะ คุณลูกค้าดูซุ้มล้อค่ะ ซุ้มล้อของเราค่ะ ก็ทำให้มันเล็กลงค่ะลูกค้า เพื่อเพิ่มการบรรจุของตัวกระบะให้บรรจุได้มากกว่าเดิมนั่นเองค่ะ แล้วก็มีตัวยึดค่ะ คุณลูกค้าเห็นตัวยึดไหมคะ ตัวยึดของตัวนี้ค่ะ ก็สามารถใช้งานได้จริงค่ะ ไม่ว่าเราจะผูกมัดเกี่ยวหรือกับอะไรก็สามารถทำงานได้ ตัวนี้ค่ะเป็นไฟขนาดย่อมเลยนะคะ ยังยังมีอยู่ค่ะ ก็เป็นไฟขนาดย่อมเลยค่ะ สามารถใช้ตัวต่อพ่วงอย่างเช่น อย่างเช่นค่ะคุณลูกค้าเป็นปลั๊กเนี่ยค่ะ เป็นหัวปลั๊กค่ะ สามารถต่อได้เลยค่ะ แล้วก็ตัวหัวชาร์จอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของตัวต่อปลั๊กเป็นแบบที่จุดบุหรี่ใช่ค่ะ แล้วก็ต่อปลั๊กพ่วงได้ด้วยอย่างเช่นนุ้ยยกตัวอย่างค่ะ ถ้าใครแบบปั่นจักรยานนะคะ ตัวนี้ค่ะเป็นรถเอ่อ support ค่ะ เวลาต่อปลั๊กพ่วงที่ใช้ตัวปั๊มอะค่ะ ใช้ตัวปั๊มในการสูบลมนั่นเองค่ะ เป็นแบบไฟไม่เกิน สองร้อยยี่สิบ โวลต์ค่ะ เป็นเฉพาะของตัวมันนะคะคุณลูกค้า ตัวนี้ค่ะยังเป็นอ่าเดี๋ยวนุ้ยจะสาธิตตัวปิดให้ดูนะคะ กดค้างครั้งหนึ่งนะคะ ตัวนี้ก็จะทำงานปิดมานะคะ ถ้าสมมุติว่าในกรณีรีโมทของเราแบตหมดก็สามารถเปิดมือได้ค่ะ ตัวนี้ค่ะเป็นของ Hummer Thailand ค่ะ รับประกัน หนึ่ง ปีเต็มค่ะของ Hummer เลยนะคะ ถามว่ากันน้ำได้ไหมกันน้ำได้ค่ะ แต่ว่าไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะคุณลูกค้า ถ้าตั้งใจฉีดค่ะ ยังไงก็เข้าค่ะคุณลูกค้า แต่ว่าถ้าสมมติเราขับรถวิ่งหรือไม่ได้จอดที่ตั้งใจจะฉีดเข้าไป อันนี้ไม่เข้าค่ะคุณลูกค้า ถ้าใครสนใจนะคะ ติดต่อนุ้ยได้ที่ INBOX ค่ะ หรือเบอร์โทรนุ้ยค่ะ ศูนย์ หก ห้า เก้า สาม ห้า สาม สาม เก้า แปด ค่ะ ไม่ว่าคุณจะแต่งแบบไหน นุ้ยพระนครจัดให้ได้เลยค่ะ แล้วพบเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ